สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 18 มีนาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ เชื่อศรัทธาตามพันธสัญญา หรือทึกทักเอาเองตามปรารถนาของตน ความเชื่อศรัทธาในการดำเนินชีวิตของคริสเตียน คือการเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าได้กระทำให้กับเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วในพระเยซูคริสต์ตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ เชื่อในถ้อยคำของพระองค์ที่ได้บันทึกไว้ในหนังสือพันธสัญญาคือพระคัมภีร์ ตัวอย่างเช่น การให้อภัยบาปทั้งหมดของเราแล้ว ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อที่ 14 ได้บอกว่า เพราะโดยการถวายบูชาเพียงครั้งเดียว พระองค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้ผู้ที่กำลังได้รับการชำระให้บริสุทธิ์นั้น สมบูรณ์ตลอดไป การได้เป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว ในพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 12 ถึง 13 ได้บอกว่า ส่วนคนทั้งปวงที่ยอมรับพระองค์ ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิฤทธิเดชให้เป็นบุตรของพระเจ้า คือเป็นบุตรที่ไม่ได้เกิดจากการสืบเชื้อสายตามธรรมชาติ หรือจากการตัดสินใจของมนุษย์ หรือจากเจตจำนงของสามี แต่เกิดจากพระเจ้า การได้มีชีวิตนิรันดร์แล้ว ตามพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 ได้บอกว่า พระเจ้าทรงรักมนุษย์และโลกยิ่งนัก ถึงกับได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ เพื่อทุกคนที่วางใจพึ่งพาในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศตายนิรันดร์อยู่ในความบาป แต่ได้รับการบังเกิดใหม่มาเป็นลูกของพระองค์ มีชีวิตนิรันดร์ที่เป็นของพระองค์ เหมือนพระองค์ สิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาที่พระเจ้าได้ให้ไว้กับผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ และพระองค์กระทำสำเร็จแล้ว ในทางตรงกันข้าม ความเชื่อที่อ้างหรือทึกทักเอาเองว่าเราได้รับสิ่งต่างๆ ที่ไม่ได้อยู่ในสัญญาของพระเจ้า ไม่สอดคล้องกับความจริงที่พระเจ้าได้เปิดเผยบันทึกไว้ในถ้อยคำของพระองค์ในพระคัมภีร์ การเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าไม่ได้สัญญาไว้ คือการทึกทักเอาเองตามความปรารถนาของตนนี้ อาจนำไปสู่ความผิดหวัง หรือความเข้าใจผิดเกี่ยวกับพระประสงค์ของพระเจ้า เกิดการฟ้องผิดตนเองว่ามีความเชื่อไม่พอ หรือดีไม่พอ หรือกำลังถูกพระเจ้าลงโทษ เพราะทำบาป ไม่เป็นที่พอพระทัย ทำให้เกิดการแตกร้าวในความสัมพันธ์ที่มีกับพระเจ้าในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นการมีความเชื่อศรัทธาที่แท้จริง คือการยึดมั่นในสิ่งที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับเราแล้ว และได้ทำสำเร็จแล้วในพระเยซูคริสต์เท่านั้น นอกจากนั้นเชื่อวางใจในการนำพาการตัดสินใจของพระองค์ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระเจ้าผู้แสนดีและเชื่อมั่นในพระคุณและความรักของพระองค์ที่มีต่อเราในพระคริสต์ ในพระธรรม2โครินธ์บทที่1ข้อที่20ได้บอกว่า เพราะไม่ว่าพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้มากมายเท่าใด สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นจริงในพระคริสต์ ดังนั้นโดยทางพระองค์เราจึงขานรับว่าอาเมน เพื่อเทิดพระเกียรติสิริของพระเจ้า พระเจ้าอวยพระพรครับ